สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกๆท่านนะครับ การตกปลาในสากลเนี่ยถือเป็นเกมกีฬาชนิดหนึ่งนะครับ แต่คนไทยหลายคนมักมองว่าเป็นบาปครับ อันนี้ก็แล้วแต่นานาจิตตังครับ วันนี้จะไม่พูดถึงเรื่องบุญหรือบาปนะครับ เพราะว่าการได้ออกไปตกปลามีประโยชน์มากกว่าที่หลายๆท่านคิดเอาไว้ซะอีกนะครับ การตกปลานะครับ ใช่ว่าจะเพียงแค่มีคันเบ็ดเหยื่อก็สามารถตกปลาได้แล้ว การตกปลานะครับเป็นศาสตร์และศิลป์มีมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณครับ ศิลปะการตกปลาอาจหาซื้อมาอ่านก็ได้ หรือค้นหาจากทฤษฎีก็ได้นะครับ แต่ทฤษฎีก็คือทฤษฎีนะครับ เรายังต้องค่อยๆศึกษาทำความเข้าใจ ค่อยเป็นค่อยไปสร้างประสบการณ์ด้วยการฝึกบ่อยๆ ถึงจะเก่งนะครับ บ้านเรานั้นนะครับ สมัยก่อนอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรทางน้ำมากมายครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาสารพัดชนิดมากมายหลายชนิดครับ เพราะบ้านเรานั้นอุดมไปด้วยห้วยหนองคลองบึงและแม่น้ำนั่นเองครับ แต่เดี๋ยวนี้นะครับ ทรัพยากรดังกล่าวเริ่มลดน้อยถดถอยลงไปนะครับ แต่ความนิยมในการตกปลากลับมีมากขึ้น จะเห็นได้ว่านะครับ เดี๋ยวนี้มีบ่อตกปลาเปิดกันมากมาย มีปลาหลากหลายประเภทเอามาปล่อยไว้ให้คนไปตก เพื่อเป็นการพักผ่อนเสียเป็นส่วนใหญ่ครับ กลายเป็นธุรกิจที่มีมูลค่าหลายร้อยล้านบาทต่อปีทีเดียว ในต่างประเทศนะครับ เขาสนับสนุนอย่างมากต่างจากบ้านเราครับ ที่ยังไม่ค่อยให้ความสำคัญกันมากนัก ทราบหรือไม่ครับว่าปีปีหนึ่งนะครับ บ้านเรามีทัวร์ตกปลาชาวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวตกปลามากมายครับ เพียงแต่ว่ารัฐบาลและทางการนั้นยังไม่ได้ให้การสนับสนุนเท่าที่ควรครับ ระบบการจัดการในบ้านเรานั้นยังล้าหลังสากลอยู่มากครับ ที่กล่าวว่าในสากลการตกปลาเขาถือเป็นเกมกีฬาเนี่ยก็เพราะว่าเขามีกฎมีกติกากำหนดไว้อย่างชัดเจนครับ เช่นขนาดของปลาและจำนวนของปลาที่สามารถตกได้ฤดูที่ตกปลาได้ ขนาดคันเบ็ดขนาดไซเอ็นและขนาดตัวเบ็ด หรือแม้กระทั่งการทำสถิติของปลาที่ตกได้ แต่ในบ้านเรานั้นกลับไม่เป็นอย่างนั้นครับ เรายังไม่มีการจดบันทึกอย่างเป็นทางการ และก็มาเข้าถึงเรื่องตกปลาเยียวยาสุขภาพใจกันนะครับเนื่องมาจากว่าทุกวันนี้หน้าที่การงานของพวกเรานั้นมักจะมากมายรัดตัวครับ ทำกันแต่งานหากันแต่เงินแทบจะหาเวลาพักผ่อนไม่ได้เลยครับ การตกปลาก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ใช้พักผ่อนได้เช่นกัน การไปตกปลาตามบ่อตกปลาเดี๋ยวนี้นะครับ เขาพัฒนามากแล้ว หลายต่อหลายแห่งสร้างบ่อตกปลาเป็นกิจจลักษณะเลยนะครับ ไปแล้วเหมือนไปปิกนิกกันเลย มีการจัดกิจกรรมต่างๆให้พวกเรากันอย่างมากมาย มีอาหาร มีเครื่องดื่ม มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างครบครัน อีกทั้งยังไม่เป็นการสิ้นเปลืองจนเกินไปอีกด้วยนะครับ จะว่าไปแล้วนะครับบ่อตกปลาเดี๋ยวนี้พัฒนากันไปมากมายครับบางบ่อนั้นเปิดรับทัวร์ชาวต่างชาติเข้ามาด้วยอย่างเช่นบึงสำราญย่านสุขาภิบาลหนึ่งนั่นเองครับและยังมีอีกมากมายครับบ่อตกปลาย่านชานเมืองที่มักจะเป็นบ่อตกปลาแบบพักผ่อนหย่อนใจมากันได้ทั้งครอบครัวนะครับอีกทั้งนะครับบางบ่อยังมีปลาขายหรือมีแถมปลาที่ตกได้ให้กับผู้ตกกลับไปด้วยได้พักผ่อนแล้วนะครับเรายังได้ปลากลับไปเป็นอาหารที่บ้านอีกด้วย การตกปลานะครับมีอะไรมากมายอย่างที่กล่าวอีกเยอะครับแต่นี่เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นเองบางเรื่องที่เล่าสู่กันฟังหลายๆท่านอย่างที่บอกนะครับจะคิดว่ามันบาปแต่ผมมองว่าท่านไม่ตกปลาแต่ท่านยังซื้อปลามากินท่านก็บาปเหมือนกันนั่นแหละครับ เราอย่าไปคิดเพียงแค่นั้นครับคิดซะว่าเป็นการพักผ่อนหย่อนใจแถมได้ปลาสดกลับมากินที่บ้านด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างครับนานาสำหรับนานาคิดว่าการตกปลาเป็นการเยียวยาสุขภาพใจไหมครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับนานาที่เสียเวลารับชมและพบกันใหม่ในช่องกากี่นั้งทุกวันศุกร์ครับสวัสดีครับ